ก็พี่เจพามาชมบรรยากาศเนาะเจมาขายของนะทุกคน ที่ตลาด ยามเย็นๆเนาะยามเย็นๆ ที่บิ๊กซีเนี่ยแหละครับบิ๊กซี ครับผม พี่ครับน้อง ซีบอมเนี่ยซีบอมเนี่ยครับ สวัสดีสวัสดีค่ะอยู่กับพี่เจพี่เจ สวัสดีครับครับพี่คนดังสวัสดีครับผม อาเธอร์สวัสดีครับพี่เจ อยู่นี่แล้วทุกคนพี่เจอยู่นี่แล้ว อยู่หน้าบิ๊กซีเลยครับ น้องนนท์สวัสดีจ้ะน้องนนท์สวัสดี น้องนนท์สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นนท์สวัสดีครับ ผมมีน้องอาโปสวัสดีครับผม ครับ นะ อยู่กับพี่เจพี่เจมาแล้วทุกคนสวัสดีครับ โอเค วางตรงนี้นะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนอยู่กับพี่เจเนาะ สวัสดีทุกคน ครับสวัสดีสวัสดี พี่เจก็มาขายของเนาะทุกคนสวัสดีน้องนนท์น้อง น้องธันวาน้องธันวาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี สวัสดีทุกคนครับสวัสดีสวัสดีน้องวงแลนสวัสดีอาโปนะครับน้องนนท์น้อง ธันวาอาเธอร์เนาะสวัสดีทุกคนเอนจอย มาแตงอานุดาน้องการสวัสดีจ้ะสวัสดี พี่เจก็มาขายของก็อยู่ที่บิ๊กซีนี่แหละครับผม บรรยากาศยามเย็นๆเนาะวันนี้ก็อากาศดีนะครับฟ้า มันไม่ร้อน <laughs> แต่ก็จะมีฝนปล่อยๆนิดหน่อยจะพอขายกันได้ครับผม อยู่ที่ฉะเชิงเทราครับอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับตลาดนัดสนามมวยไนท์พลาซ่าครับผมข้างบิ๊กซี2จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะ โอเคอยู่กับพี่เจพี่เจพี่เจอยู่ ตลาดครับมาค้าขายกันครับทุกวันทุกวันพี่เจก็ ช่วงเช้าก็จะมีถ่ายละครสั้นตลกนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายพี่เจก็จะออกขายของครับกิจวัตรประจำวันก็จะประมาณนี้ครับทุกคน น้องกำพลสวัสดีครับอาโป ชื่อจริงชื่ออะตอมเล็กครับน้องอะตอมสวัสดีครับผมอยู่กับพี่เจเนาะวันนี้ สวัสดีทุกคนสวัสดี ก็อยู่ที่ตลาดนะครับพี่เจก็อยู่ที่ตลาด กิจวัตรประจำวันก็อยู่นี่แหละครับ อยู่ที่บิ๊กซีนี่แหละครับ สวัสดีครับ น้องนนท์ น้อง ปาริชาติสวัสดีจ้ะคามินคามินคามินสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนสวัสดีขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่เจนะครับThank you very much thank you so much ครับผมขอบคุณมากๆ ผมเป็น FC พี่น้องอาเธอร์ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากจ้ารักทุกคนพี่เจรักทุกคน I love you I love you รักทุกคนนะ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับผม ก็อยู่กับพี่เจบรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะพี่เจก็มาขายของนะครับ ถ่ายทอดสดให้ดูบ่อยๆ <laughs> อย่าเพิ่งรำคาญพี่เจเด้ออยู่กับพี่เจไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคนขอบคุณมากๆเลย โอเค ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนฮัลโหล ทำหน้าเคหน่อย น้อง DOG สวัสดีครับ ประมาณนี้ป่ะ หวานๆหน่อยนะ <laughs> หน้าพี่เจ ตอนนี้มีคนซื้อของหรือยังครับพอขายได้แล้วครับ ผมขายได้แล้วพี่เจขายได้แล้วครับ มีคนซื้อก็อยู่ครับ ผม มีคนซื้ออยู่เนาะอินนี่สวัสดีจ้ะ น้องไอดีอินนี่มาแล้วครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีน้องอินนี่สวัสดีครับ ผม อยู่กับพี่เจยาวไปยาวไป ACA ขามขาม DOG ครับ หน้าประมาณนี้ปะ <laughs> ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เข้ามา